สวัสดีครับผมโฮติสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้มาเลี้ยงงัวครับมาเฮ็ดคอกงัว เพราะว่าได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้ามาอีกแล้วครับเลยจะเฮ็ด คอกงัว ไว้ เพราะว่ามันไอ้คอกงัวผมมันเปิดตรงที่เฟียงฟางอยู่เหรอครับ นี่เลยเอิ้นเซฟกับ บ่าวอามาเฮ็ดคอกงัวซอยครับ เซฟว่าจะกินของสูงว่าซั่นเพิ่นกำลังจัดการอยู่ครับเนี่ย โอ้ เนื้อมีอยู่เด้เสียบแต่บ่อยากกินว่าซั่น
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับน่ารักจังเลย เป็นแบบ มีอยู่อั่น ผมไปซื้อเนื้อมาอยู่ครับเมื่อกี้ ซื้อมาโลนึงแต่บ่งามใดแต่ว่า เสียบเพิ่นอยากกินของสูงว่าซั่น
โอ้ย นี่เสียงาบ่นี่ เสียงนี่ใหญ่ๆเขาไปเลย ปล่อยแรง
อืม
เดินของข้างใน ให้ปล่อยเป็น
เอาลูกดิกลงไปเล่นน้ำมาติ <laughs> ลูกดิกห่อนหลายลงไปเล่นน้ำครับผม ครับหากินอยู่น้ำ ตอนเดินเถียงนี่แหละเพราะว่าผมเอามาปล่อยหลายเลย บดแดง เถียงกะ ยังได้เฮ็ดง่ายหรอกครับ งบประมาณยังได้มีอยู่ นอนแบบเซ่ๆแบบนี้แหละ พ่อดอกว่าคนมานอนครับ โอ้แต่แม่เป้งครับ
กูน้ำไหมกูน้ำไหม
หึ
น้ำไหม
เอาก็ดีเปิดน้ำใส่นี่
โอ้ยมันไข่อยู่ไงมุนอยู่เนาะ
โอ้ ครับมันแต่แม่เป้ง <laughs> กินของสูงกินยากแน่ๆตุกปวดแสบปวดร้อนครับผม
กูบอกว่า งานแบบนี้เลย
เห็นว่าเพิ่นว่าอันนี้ซอยแซ่บๆว่าซั่นโหนก ว่าโหนก อิหยังก็นอกบ่
จังซี่
แต่ฮอดเนื้อบ่งามปานใดครับก็สิเฮ็ดสุกกับรวน
ชื่ออะไร งาน
พุ่นแล้ว ได้หวังพุ่นแล้ว หนึ่งกิโลครับผม นี่ครับแม่เป้งครับผม แม่มดแดง เดี๋ยวไข่มดแดงอยู่นี่ โอ้นี่ครับพอได้ก้อยเต็ม
หนาเขาด้านโป่งมาอยู่นี่ของอื่นที่โป่งครับ
มีม่วน
เอาอีดี
ครับผมสิเฮ็ดลาบสุกครับ
มันจะเผ็ดกับเค็มเนาะโอ้กับจางเนาะ
เนื้อบ่งามครับ เนื้อนี่
รสชาตินี่สิ
<laughs> ผมจะย่างไปหาผงชูรสเดี๋ยว
เราอยู่เลย
นะ
เฮ้ย
<laughs> นี่ดิ
ง่วงเขาอยู่
ขวด จวดมัน
โอ้ยหลายเป็กนี่เลย
นี่ลาบขมๆ
ไม่ขาวอะขาวบ่มันมีหน่อยๆสามตัวก็สี่ตัว บ่พอหรอก
ต้องเฮ็ด พอเพิ่มๆครับเฮ็ดสุกคัก
เบอร์
นี่ครับรวนเนื้อขาลายครับผม ใส่
ไม่ไหว
ขึ้นไส้พร้อมมันจัง
มันจม
แก่
มันเกลียไปยัง
หอมมัน
พลังมันคือพลัง
บ้านใกล้บ้านเดียวกันบ้านคอกเดียวกันตีกัน
อืม อืม หอมพริกนิดหน่อยครับ
มีหาห้างหมูแดง
ไล่ศาสตร์ไอ้นี่ไล่
ครับเมนู ก้อยยังโอ้แมงวันไหมครับสุดยอด
มือแดง
วันแมลงวัน
ไม่ใส่ใส่พริก
มองให้จับหรือบ่จับตัวเนาะ
สลัด
รู้บ่จานแม็กไปกันน่ะ
มันมีหมู่ลงมันก็ลง
นี่ นี่สิบนี่เนาะ
ถึงหมดละอัด
อืม
ลาบ
นี่ก็ยาวเลยเนาะ
อืม
รวมบุญ
ขัวก็เสียบจน ขัวผี
เป็นตีอะไรตีเดียวนอน
ตัวค่อยบุญหนึ่งครับตัว ลงไป
นี่เนาะ
หนึ่งไก่ ไม่ใช่ตัวเลย
ครับ
ว้า
จง
มันขึ้นรู้เนาะขึ้นหลังขึ้นหัวโลกให้บุญเนาะไล่เบิดเนาะ
ผมได้บอก
อืม
<laughs> กันเลย
เป็ดยังยังเหรอเป็ด
นั่งดู
อืม
นั่งสองตัว
ลาบ เป็ดยส
ลาบมันเลยกันหรือ
ลาบเป็ดยโสเทียงบาลิโคมึง ว่าอยู่ไสก็หลายครับผมแมงวัน ยามนอนก็นอนยากผมเนี่ยมันบินมาตอมหน้า
มันเจ้าไข่ใส่สอดมันลูกมาไว้
จักหน่อยมันก็เบิด
มันพอเสียงเดียวมันบ่ได้อะเออจ้า
เออ
เขียด ว่ามันไต่ตามันบ่แม่นกูเบิ่งคักอะไต่ตกเต้นเนาะ
อืม เป็นโม่
โอ้ <laughs> เห็นโม่
เป็นโม่บ่ มันไฟตรงมาทันสมัยอยู่
บ่ไป
มันไต่ไว้
ไต่กบเพื่อน หมู่เขาเป็นตัวสองสามโลแบบมันเจ้าของให้ซ้ำตัวสองตัว ฮะ <laughs> กูเอาตัวเล่นนะมึง
ไหลยองเลยครับเนี่ย
มีน้าว่ามันใส่แบบนี้มาใส่ มาไป
ผู้ใด
มีน้าว่าไฟแดง ทำนู่นให้กีนังสู่เขากิน อ่ะเพราะว่า อย่างเงี้ยใส่ อันนี้เลยแต่อันนี้ นั่งเลย
อะไรเกาะ
มันแห้งคู่ปีมันปีกายไฟใหม่
ปีนี้ลำยาวแล้ว
ครับ
ที่จริงว่างนี่ก็ข่าวมันมึงเนี่ย
ครับเออ มันก็มาหมุนช่วงนี้พอดี เดี๋ยวเฮ็ดคอกงัวใหม่ครับ เรียกอะไรเกาะ
ย่อใหม่
นี่เท่าไหร่
อืม ได้แล้วบ่
ขึ้นบันไดอย่างนี้
โอ้สักปนี้ตัวนี้ ยาวด้วย
เนี่ย ว่าเสียยาวกันบ่
เดี๋ยว
จับดีๆเด้อ
เอาทางไหน
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ทางไหน
น้ำขึ้นไปอีก
ตัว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 เห็นคือบากไหม
ไหน
โอ้บากปูนไหม เออพ่อจะทาก็เห็น จุดมาหาอาพี่
โอ้
กลายเป็นเงาบ่
แต่ว่า ก็ตีตัวนั้นอะไรอยู่บ่เนี่ยตัวนั้น
เออเออ
อีกหน่อยนึงว่าท่าน เออ เออนั่นละ
เอาเข้าให้แม่นเอาให้มันตีได้รถ
บ่เป็นหยัง
เพราะว่ามันจะไปต่อเอาวะ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เอา สู้หน่อยนึง
กูทักได้
ครับพี่อะ
ครับ
เข้ามาเออ ได้ปะ
จ่ายหลายอยู่
ครับตีเลยได้
ตีไป ตีเลยตีเลยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอยู่เขาอยู่บ่
เอาไปเล็กน้อยเดี๋ยวบ่
ฮะ ได้เบิดละเอา
น้ำเหยียบตี
เขาเขาอยู่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ก้อนอันหนึ่งดิ ได้หรอบ่
ได้
ดีไหมเขาได้หรอบ่
พี่แม่เขามุงเขาได้แล้ว
มาดูดิมา มา ดูดิดูดิมามา มามา
กี่ได้แล้วอ่ามึงเกิดปากให้มันอยู่ด้วยกันเนี่ย สอง ตีสองดอกเลย
มามา
ลงมา
ดูดิมามา นี่แหละครับ พายุหมุนมาเหมือน เถียงก็ล่มคอกงัวก็ไป
นั่งไกลๆ มีตั้งเรื่องอ่ะ ไป
ไม่หยาบ ไม่หยาบเหลือเกิน
เดี๋ยวทำได้อีกควาย
นะครับ มือนี้เชฟเพิ่นก็มาซอย การอยู่ครับ
วานบ่เขา มึงบ่เสียกู
นี่ก็จะมาหมุนเปิดพุ่นเลยครับตกลงไปทางพุ่น เฮ็ดไม้ครับรื้อเฮ็ดไม้ ก็ว่า ปกเฟียงปก กันฝนแหละครับ ถ้าฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยังแล้ว เสียดายเฟียงครับมันเปียกฝนแล้วงัวมันบ่กิน เดี๋ยวขออนุญาต
โอ้โหเลย
ทำก่อนครับ อืม
เอานั่น มันมันมันเจ็บอยู่บ่ บ่เจ็บเอานี่บัว บ่นี่
พอกันไหมครับอยู่ดีมีแห้งครับผม
มึงหาหมอมันบ่แตก เสานั่น
เดี๋ยว
เลี้ยงเลย
เฮ็ดซอยเพิ่นก่อน
ตีซื้อกันเนี่ย
สวัสดีครับ